ตอนยกเรียวแรงยังมีอ้าวโดนขวา โอ้ใช้ความแข็งแรงเข้าชนเลยครับโทมัสบาริออส มั่นใจว่าตัวเองแกร่งกว่าแล้วครับ อายุนี้อ่อนกว่า4 ปี ไปที่พับนอก
ครับเริ่มจะเดินเติมเต็มแล้วครับเมืองฟ้าเล็กถีบแทงสับไปเรื่อยครับ ไม่มีกลัวครับโทมัสจากอาร์เจนตินาครับแลกด้วยเลยครับ อยู่ที่ความแม่นแล้วครับแม่
แหมต่ำไปนิดนึงครับ ไม่ตั้งใจครับไม่เป็นไรขอโทษขอโพยกันไปครับเป่าบอยก็เตือน
ก็จังหวะพุ่งเข้าหาพอดีนะครับ ดีว่าโดนไม่เต็มใบนะครับ
โอ้โห
ถีบยอดหน้าครับถีบกระโดงคาง
เค็มๆมันๆครับ อารมณ์ดีครับต่อยไปยิ้มไปครับโทมัสหมดยกแรกครับ ดูแล้วยังสบายสบาย ตบฮุกซ้ายครับลูกนี้โดนเลยครับเมืองฟ้าเล็ก โอ้โหเจอขวานี่ขาสั่นเหมือนกันครับ ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนมาแล้วครับจากโทมัสบาริออส
ไปกันต่อครับยก2กับเด็ดมวยเดือดครับ โอ้โหจะขึ้นก้านคอ น่าจะเปิดเกมแล้วครับยกแรกยังเกรงๆยังแม่ เดาทิศเดาทางกันอยู่ครับ
ซ้ายหน้าดีครับเมืองฟ้าเล็กครับ ลูกถีบซ้ายเข้าไปเสียบซ้าย
โอ้ย แม่เป็น2แรงบวกครับครับไม่มีกลัวเหมือนกันครับโทมัส มายังไงไปอย่างนั้น แม่โดนซ้ายหน้านี่มันจุกครับ โดนซ้ายหน้านี่มันแน่นๆครับนี่ครับซ้ายหน้าพยายามจะกัดฟันบวกด้วยขวาครับ สนุกนะครับคู่นี้แลกกันสนุกเลยครับครับ เมืองฟ้าเล็กซ้าย โทมัสบวกขวาไหมโอ้ยโดนซ้ายอีกแล้วโดนซ้ายอีกดอกหนึ่ง เริ่มจะตื้อๆครับโดนขวาจิ้ม ซ้ายเข้าอีกดอกครับแม่
โอ้โหสายหน้านี่เลยนะเอานี่กัดฟันกรอดก่อนเลยครับโดนเข้าไปโทมัส ต้องคือต้องโต้ต้องสวนแล้วครับ
โอ้ยบังไม่ทันหรือเปล่าครับ แม่มวยซ้ายนี่มวยจะไปต่อยขวาไม่ได้ครับต้องฮุกซ้ายครับโทมัส ต้องฮุกซ้ายสวนครับถึงจะแก้กันได้ครับ
โอ้โหเจอเลยครับเหมือนเริ่มจะนิ่งเลยครับโทมัสมาริออสครับ เจอแข้งซ้ายเข้าไปเยอะๆ ก็มาแบบบัญชีสะสมทรัพย์เลยครับสะสมความเจ็บความปวด ไต่ไปที่พับนอก โอ้โหขยับก็ผวาเลยครับ
นี่ครับมัวแต่ไปรอต่อยขวานี่ไม่ทันกินแน่ครับ โอ้หัวไหล่ขวานี่
อ้า
โอ้ยหัวไหล่ขวาครับ
ว
ไปเข้านอดหน้าด้วยครับลูกนี้
นั่นละฮะท่านผู้ชม โดนสะสมมาเยอะเลยครับ
ไหวหรือเปล่า ปอบอยถามอยู่โอเคอยู่โอเคอ้าวพยักหน้าก็ไปต่อครับ โอ้ยแขนด้านขวาครับมัน จะล้าแล้วครับโดนตีนซ้ายเยอะๆครับนี่ครับ โอ้โดนหมัดอีกแล้วครับไม่ไหวครับไม่ไหวครับพอครับอันตรายครับ โอ้ต้องโบกมือเลยครับโดนเยอะจริงๆครับแก้เกมด้วยการเตะซ้ายหน้านะครับเมืองฟ้าเล็ก
โดนหมัดนี่มันเป็นส่วนเติมท้ายหน้าครับ ชมภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่ง โดนไปที่โซซัสโซเซแล้วนะครับโอ้โห
อุ้ยเต็มกกหูเลยครับลูกนี้ แม่พยายามจะเอาท่อนแขนรับนะครับแต่ว่า ตวัดขึ้นบนครับจังหวะสอง
เติมเต็มนะครับลูกนี้ แต่ว่าช้ำมาจากแข้งซ้ายเลยแหละครับ เจอหมัดขวาก็โอ้โห ค่อยๆทิ้งตัวลงไปครับ ซ้ายหน้าครับ ชมภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่ง โดนไปที่โซซัสโซเซแล้วนะครับโอ้โห
อุ้ยเต็มกกหูเลยครับลูกนี้ แม่พยายามจะเอาท่อนแขนรับนะครับแต่ว่า ตวัดขึ้นบนครับจังหวะสอง
เติมเต็มนะครับลูกนี้ แต่ว่าช้ำมาจากแข้งซ้ายเลยแหละครับ เจอหมัดขวาก็โอ้โห ค่อยๆทิ้งตัวลงไปครับ